กรรมฐานหลักๆจริงๆมันมีอยู่สี่กรรมฐานเองที่ต้องทำตลอดเวลานะ แม้จะยืนเดินนั่งนอนทำกิจกรรมดำเนินชีวิตน่ะ หนึ่งพุทธานุสติ คือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า สองอสุภกรรมฐานหรือกายคตาสติ ให้พิจารณาเห็นด้วยความเป็นของไม่งามทั้งหลายเป็นต้น สามคือมรณานุสติระลึกถึงความตายที่จะมีแก่ตนเอง สี่เมตตากรรมฐาน ในกรรมฐานสี่กรรมฐานเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมฐานที่ต้องกระทำอย่างเสมอ ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าเป็น แต่เวลาใด เวลาใดที่เกิดจิตใจหดหู่ท้อแท้ เหมือนขาดที่พึ่ง เวลานั้นให้เจริญพุทธคุณ ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้ามันเป็นแบบนี้โดยหลักนะ เวลาใดรู้สึกว่า มันเกิดกำหนัดยินดีเพลิดเพลิน เนี่ยเกิดความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินให้เจริญกายคตาสติ หรืออสุภกรรมฐานคือความไม่งามในกายนี้ เวลาใด เกิด ความประมาทมัวเมา ในวัยในชีวิตให้เจริญมรณานุสติ เวลาใดเกิดความเครียดความโกรธความกุ้นกลุ้มหงุดหงิดให้เจริญเมตตาใช่ไหม ฉะนั้นจึงต้องเจริญตลอดเช็คตัวเองตลอด มันเหมือนอย่างนี้ ชีวิตเนี่ยเวลาเรา ร้อนเราก็ต้องไปอาบน้ำ ใช่ไหมหิวก็ต้องไปกินข้าว เหนื่อยก็ต้องไปพัก แล้วก็ง่วงก็ต้องไปนอนเงี้ย หลักการของ ใจของเราเหมือนกันให้เช็คสภาพใจเหมือนเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้าน กรรมฐานสี่กรรมฐานเนี่ย เขาเรียกว่าสัพพัตถกกรรมฐานกรรมฐานที่จำปรารถนาในกิจทุกอย่าง จะไปทำกิจอะไรก็ต้องมีกรรมฐานสี่กรรมฐานนี้เป็นหลักเอาไว้ หนึ่งในนั้นคือเมตตา ฉะนั้นจึงมาสอนเมตตาภาวนากับพวกเราเนี่ย เพราะว่า แต่พวกเราไม่ ไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันไง ก็เลย ก็เลยกันกิเลสไม่อยู่ เช่นเวลาหดหู่ท้อแท้เซ็งเบื่อหน่ายไร้ที่พึ่งเนี่ย แปลว่า ไปเจริญกรรมฐานอะไรกันบางคนก็ดูลมหายใจไม่เขาเรียกไม่ตรง คนบางคนเนี่ย ใช้ใช้ชีวิตนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะกินแต่พาราอยู่นะเคยเห็นไหม กินยาขนาดเดียวอ่ะ อันนี้ชีวิตจริงๆเลยนะอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม ปวดหัวปวดฟันปวดท้องอะไรก็ไม่รู้ เป็นอะไรก็กินแต่พาราพาราเซตามอล เนี่ย ถือกรรมฐานเดียว ใครบ้างเป็นแบบนี้ ถือแต่ยุบหนอพองหนอบ้างถือแต่พุทโธบ้างถือแต่รูปนามอยู่ถืออยู่แค่นี้ อย่างนี้เขาเรียกว่า ไม่ตอบโจทย์ความจริงของชีวิตเข้าใจยัง